สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอเราสองคนแม่ลูกพาเข้าครัวนะคะ วันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะ วันนี้คุณแม่พาเข้ามาทำขนมค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะแนะนำเมนูขนมอร่อยอร่อยเย็นๆแช่เย็นแล้วจะชื่นใจนะคะท่านผู้ชมก็เป็นวุ้น วุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนค่ะท่านผู้ชมมะพร้าวก็เป็นต้นของคุณแม่เองนะคะกะทิก็เป็นกะทิสดของเราเองคั้นเองสดๆเลยค่ะท่านผู้ชมก็จะไม่ยากนะคะท่านผู้ชมค่ะวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนของเราในวันนี้ก็จะมีวัตถุดิบดังต่อไปนี้ค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะคุณแม่ ผ่าซีกมะพร้าวแล้วเอาเนื้อมะพร้าวขูดใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมจากนั้นก็จะเป็น กะทิสดเลยค่ะกะทิสดจากต้นเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีผงวุ้นนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็จะมีอะไรอีกล่ะน้ำตาลทรายแล้วก็จะมีเกลือสีชมพูนะคะท่านผู้ชมทีนี้ในอัตราส่วนนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะบอกค่ะว่า ใช้ประมาณเท่าไหร่นะคะน้ำมะพร้าวของคุณแม่ใช้ประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็วุ้นก็คือยี่สิบห้ากรัมนะคะท่านผู้ชมกะทิก็ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะกะทิห้าร้อยมิลลิลิตรส่วนน้ำตาลนั้นใส่ตามใจชอบจะหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เกลือก็เช่นกันนะคะก็ใส่ไปตามใจชอบวุ้นส่วนมะพร้าวอ่อนคุณแม่ก็ใส่ไปตามใจชอบเช่นกันอยากกินมะพร้าวเนื้อมะพร้าวสัมผัสเนื้อมะพร้าวเยอะๆก็ใส่ลงไปได้เลยได้เยอะๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะจะทำไม่ยากนะคะวุ้นเป็นวุ้นสำเร็จเราซื้อมาจากห้างหรือซื้อมาจากร้านค้า ร้านช็อปต่างๆนะคะก็จะมีขายนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปทำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะนะคะแล้วก็จะใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะท่านผู้ชม เทลงไปเลยมีเนื้อมะพร้าวด้วยค่ะท่านผู้ชมเทลงไปแบบนี้เลยค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะน้ำมะพร้าวอร่อยค่ะน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะท่านผู้ชม แล้วเราจากนั้นเราก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไปนะคะแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปแล้วก็รวมทั้งวุ้นด้วยค่ะท่านผู้ชม วุ้นด้วยค่ะใส่วุ้นใส่ผงวุ้นลงไปนะคะท่านผู้ชม ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ ใส่ผงวุ้นลงไปยี่กี่กรัมค่ะยี่สิบห้ากรัมค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็คนค่ะท่านผู้ชม แล้วก็คนค่ะท่านผู้ชมค่ะคนวุ้นกับน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะและมีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยค่ะท่านผู้ชม ใส่พร้อมลงไปได้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใส่แบบนี้เลยค่ะใส่วุ้นลงไปเลย แล้วก็คนนะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็คนค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ คนดูก่อนค่ะท่านผู้ชม แล้วก็คนไป น้ำมะพร้าวอ่อนวุ้น แล้วก็ ใส่ มะพร้าวอ่อนแล้วก็คนแก๊สเปิดแก๊สนะคะ ใส่ น้ำตาลทรายลงไป ใส่กะทิลงไปนะคะ ใส่เกลือใส่กะทิลงไปค่ะท่านผู้ชม กะทิสดเราก้นเราก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะคะ แล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะท่านผู้ชม ไว้ก่อนแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะท่านผู้ชม ออกอย่างเนี้ย ออกไหม ออกแล้วใช่ไหมคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อย เพราะว่าน้ำมะพร้าว มันจะหวานเกินไม่อร่อย แล้วก็คนค่ะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่ถาดขาว แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นก่อนค่ะ เป็นวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนนะคะท่านผู้ชม ทำง่ายๆค่ะท่านผู้ชมทำไม่ยาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีผงสำเร็จรูปเลย ส่วนมะพร้าวอันนี้คุณแม่ขูดเองไม่ใช่มะพร้าวกล่องนะคะ จะอร่อยค่ะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นที่บ้าน ก็ใส่ลงไปน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ ใช้น้ำมะพร้าวใส่ลงไปเลย แล้วก็วุ้นน้ำตาลทรายนิดหน่อย ใส่เกลือสีชมพูลงไปนิดหน่อย ตัดหวานนิดนึง ก็จะโอเคเลยค่ะท่านผู้ชม ก็จะอร่อย หวานหอมแช่ตู้เย็นกินชื่นใจนะคะ ใครมีเด็กเล็กมีลูกน้อยก็ทำให้เด็กๆกินได้ หรือว่าผู้ใหญ่ ผู้สูงวัยได้นะคะ ก็จะเคี้ยวกรุบๆอร่อย หวานชื่นใจแช่เย็นแล้วจะอร่อยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูอีกตอนหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอเดือดด้านขอบขอบพอประมาณแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ยกจากกระทะมาเทใส่ถาดไว้รอประมาณ ยี่สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีกะให้เขาเย็นแล้วก็ไปนำเข้าตู้เย็นได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักพักให้เขาเย็นก่อน ให้เขาหายร้อนก่อนนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็น แล้วหลังจากนั้นเราก็นำมาตัดเป็นชิ้นๆรับประทานได้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ ก็เท เมื่อเย็นแล้วแช่ตู้เย็นแล้วเราก็เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวคุณแม่จะลองตัดให้ดูนะคะ ท่านผู้ชมอันนี้คุณแม่แช่ตู้เย็นออกมาเย็นๆเลยค่ะ กวนเสร็จแล้วก็เทใส่ถาดแบบนี้ หรือว่าจะเทใส่ถาดแบบไหนก็ได้นะคะ วุ้นมะพร้าวอ่อนของเรานะคะ เป็นวุ้นมะพร้าวอ่อนน้ำหอมนะคะ ท่านผู้ชม วุ้นมะพร้าวอ่อนน้ำหอมจะอร่อยค่ะ ท่านผู้ชม มันจะหอมน้ำมะพร้าว เราไม่ได้ใช้น้ำเลยค่ะ ท่านผู้ชม เราใช้น้ำมะพร้าวล้วนๆเลย แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนขูดใส่ลงไปค่ะ ท่านผู้ชมก็จะกินอร่อยกรอบ หวานหอมของน้ำมะพร้าวทีเดียว เดี๋ยวคุณแม่จะลองตัดให้ดูนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เราก็จะตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ท่านผู้ชมกรีดลงไปค่ะ ตัดกรีดลงไปนะคะ ตาคุณแม่ก็จะไม่ค่อยเห็นรอย สามชิ้น แบบนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เอาขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็ตัดแล้ว มองไม่ค่อยเห็นค่ะ ท่านผู้ชม แม่ตาไม่ค่อยดี จะร่อนออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปแช่เย็นกินได้เลยค่ะ ท่านผู้ชม แบบนี้เลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือจับนะคะ ท่านผู้ชม แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เราตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วเราก็เอาไปให้ลูกให้หลานกิน หรือว่าให้ผู้สูงวัยกิน หรือว่าเรากินเองก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ถูกใจท่านผู้ชมท่านใดก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어.
돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.